กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับนะแขกันเข้ามาแล้วต่อเช้าเลยครับน้องยอมประเพณีของไทยประเพณีที่บอกว่าหญิงใหญ่นะสืบสานกันมายาวนานนะคือประเพณีสงกรานต์
ค่ะ อืม ลอยกระทงน้องขี้การจะแก้แล้วนะ
<laughs> ประเพณีลอยกระทงนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งและก็เราก็คุยในต้นรายการแล้ววันนี้เรามีกระทงสวยๆนี่เลยครับ
เออ อืม ค่ะ
หลากหลายรูปแบบและก็แบบไทยเลยเนี่ยประณีตมากๆนะถ้าท่านได้ยิน
ต้องบอกว่างานละเอียดเลย
มัน ละเอียดเลยนะครับเป็นฝีมือของน้องๆนะครับน่าจะวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีที่รวมสืบสานประเพณีลอยกระทงวันนี้เราไปพูดคุยท่านผอ.พงศักดิ์หนุ่ยเจริญครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีครับ
ะ
อาชีวศึกษานี่แต่ละประเพณีนะ
อืม
ปีใหม่ก็ต้องนึกถึงอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีไอ้นี่เค้กลอยกระทงก็ต้องนึกถึงกระทงของอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี
เค้ก จัดเต็มถูกเทศกาลเลยนะคะ
ท่านผอ.ครับก่อนอื่นเลยแค่ถึงวันลอยกระทงต่อเช้าเลยนะ
ตอนเช้าแล้ว
วิทยาลัยเราเนี่ยความสำคัญมันเพื่อบ้างครับ กับลอยกระทง
กิจกรรมงานวันลอยกระทงเนี่ยครับต้องเข้าใจ ก่อนว่ามันมีความสำคัญมันปือก่อน
ค่ะ
ครับ
งานลอยกระทงเนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งแต่อดีต มาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นพิธีกรรม ที่มีความสำคัญอยู่สองเรื่องกับชุมชน ก็คือเรื่องของหนึ่งสำนึกถึงบุญคุณ
ครับ
ของน้ำ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าแม่คงคา
คงค่า
อันที่สองก็เป็นพิธีกรรมที่เราถือว่าเป็นเรื่องของการขอขมา ต่อเจ้าแม่คงคาในเรื่องที่เราไปใช้น้ำ สร้างมลพิษขึ้นในสายน้ำ
อืม
ซึ่งผมคิดว่า สองเรื่องนี้ถูกคาดง่ายไป
อืม
คนก็จะมอง งานลอยกระทงเนี่ยเป็นเรื่องของเทศกาล
อืม
ค่ะ
ที่ มีกิจกรรมในเชิงของความสนุกสนาน
ครับ
รื่นเริง แต่จริงๆแล้ว คนโบราณเนี่ยเขาทำเรื่องของงานลอยกระทงเนี่ยแค่สองเรื่องก็คือเรื่องของ
อืม
อืม
การสร้างจิตสำนึก ถึงบุญคุณของสายน้ำหรือน้ำที่ให้ชีวิตของเรา
ใช่น้ำ ครับ
ที่เราใช้ในการดำเนินชีวิต
ครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนก็คือการเดินทางการกินการใช้ทางการเกษตร
อืม ครับ
นะครับอันที่สองก็คือข้อขมาต่อเจ้าแม่คงคา
อืม
ว่าที่เราได้ใช้เนี่ยเราได้ไป เหยียวไส้มั่งภาษาบ้านเรา
ไปลวงเกินนะ
ไปลวงเกินไป
กะ
ทำให้เกิดมลพิษ
กะ
ค่ะ
ซึ่งสองเรื่องเนี่ยมันก็สำคัญจนถึงปัจจุบัน
กะ
แม้ว่าวิธีคิดมันอาจจะคนละอย่างกัน ปัจจุบันเราอาจจะมองไปถึงเรื่องของ สร้างภาพสิ่งแวดล้อม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในปัจจุบันเพราะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราในอนาคตทั่วโลกเนี่ยก็จะ
ครับ
ค่ะ
มองถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะนั้นนะ ถ้าเรามองเรื่องงานลอยกระทงเราต้องมองถึงเรื่องของการ
อนุรักษ์
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
นะครับ
ผม
อืมค่ะ
อันนี้ครับผมเพราะนั้นเนี่ยกิจกรรมในสถานศึกษาของผมเนี่ย
อ่ะ
ในการสืบสานวัฒนธรรมการลอยกระทง กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมของการ ให้ความรู้กับเด็กก่อน
อืม
เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ให้ความรู้ว่าความเป็นมาเป็นไป แล้วก็ลอยกระทงสำคัญบรรพือเนี่ยเด็กเขาก็จะขาดความรู้
อืม
เขาไม่รู้ว่าจริงๆก็คือการอนุรักษ์
ค่ะ
อืม
ครับอนุรักษ์ได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็
ครับ
มีกิจกรรมให้ความรู้ก่อน
อืม
กิจกรรมที่สองก็คือเป็นกิจกรรมที่เราสืบสานก็คือ กิจกรรมการอนุรักษ์
อืม
เขาเรียกว่าอนุรักษ์หัตถกรรมหัตถศิลป์หรือหัตถกรรมไทย
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คือกระทงที่เห็นเนี่ยนะครับใช่
นี่กระทงเนี้ยนะครับอ่า
อันนี้มีการอนุรักษ์ทำบันทึกกิจกรรมในโรงเรียนก็คือ มีการ จัดกิจกรรมประกวดแข่งขันกระทงในสถานศึกษา
ครับ
ค่ะ
แผนกเด็กแผนกวิชาต่างๆเขาก็จัด แข่งขันกัน
คือไม่จำเป็นต้องแผนกที่เขาเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ไม่จำเป็นทุกแผนกครับ
นี้ แผนกคอมพิวเตอร์ก็มาทำได้
ทำได้
มาประกวดได้
ค่ะ
เขากระจาย
อืม
อ่า
ความรู้ความสามารถของเขาจะทำประเภทสวยงามหรือประเภทสร้างสรรค์ก็แล้วแต่เขาก็ทำแล้วเขาก็ประกวดกันภายใน
สั้นอืม
ค่ะ
ครับ
เขาก็แข่งขันกันภายในเขาก็
อืม
ห้าแบบอะไรมาทำตามแนวคิดของเขาเขาก็ทำ
ค่ะ
อืม
แต่ถึงอันที่สองก็คือนอกจากแข่งขันภายในเราก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กไปแข่งขันในเวทีภายนอก
อืม
อืม
การส่งเสริมให้เด็กไปภายนอกเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องนะที่เกิดประโยชน์กับเด็กนักเรียน
ครับ
หนึ่งเขาได้ใช้วิชาชีพของเขา
อืม
นะครับในการไปประกวดแข่งขันอันที่สองเนี่ยพอเขาไปประกวด เขาจะได้รับประสบการณ์มาไอ้ที่เขาทำไปเนี่ยเมื่อเทียบกับชุมชนที่เขามีความรู้ความ
อืม
ค่ะ
เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเรื่องกระทงเรื่องงานฝีมือ
ครับ ครับ
ที่เป็นหัตถศิลป์หรือหัตถกรรมไทยเนี่ยก็เขาอายุระดับไหน
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเขาจะไปถึงตรงนั้นเขาต้องทำมันเพื่อ
ต้องทำมันพลือ
นะครับอันที่สามกิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมของการ ส่งเสริมหรือ เทศกาลของจังหวัดก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องไม่ลืมว่าลอยกระทงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทย
ครับครับ ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ใช่ครับในเรื่องของ
<laughs> ครับ
festival
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาโดยท่านรัฐมนตรีอยู่แล้ว เราก็ได้สืบสานและก็ได้ต่อยอดในเรื่องพวกนี้ครับผม
อืม
อืมแต่พูดถึงในเรื่องของการประกวดพี่เบาเกลียงเนี่ยเราทราบมาว่าเคยได้รับรางวัลกันใช่ไหมคะประเภทสวยงาม
ครับ อืม
ครับ
เออ
วิธีไหนครับท่านครับ
ก็เราได้ ก่อนหน้านี้เราส่งเฉพาะที่ รวมกับเทศบาลนครสุราษฎร์
ท่านนครสุราษฎร์ธานีอ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งประเภทสวยงาม
ครับ
อืม
ก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่จัดมาเราก็ได้ที่หนึ่งทุกปีนะ
ครับ
ไม่อยากจะบอก
ครับ
เอออยากจะบอก
เท่าไร
เราก็ได้ที่หนึ่งทุกปีนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ซึ่งปีนี้ก็ประกวดลาวไหมคะส่งลาวไหม
ปีนี้ประกวดแล้วก็หญิงใหญ่ครับ
ส่งกี่เวทีครับ
ถามว่า ส่งกี่เวทีต้องบอกแบบนี้นะครับส่งในนามของวิไลเนี่ย
ค่ะ
ส่งเวที
สองเวที
ค่ะ
ก็คือเวทีของนครเทศบาล
สุราษฎร์
สุราษฎร์กับ วัดสมหวัง
สมบัติของอบจ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีครับวัดสมหวังแต่
อ่า
อืม
เวทีอื่นๆเนี่ยนักเรียนส่งเนี่ยส่ง
ค่ะ
ส่งเอง
เกือบ จ่ายนักเรียน
อ๋
ส่ง
ส่งเองแผนกวิชาส่งเอง
อ ค่ะ
ครับก็ส่งไปเกือบทุกอำเภอครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นี่พวกไปประกวดไม่เอาแล้วกันนั้นยอมก่อน
เห็นของอาชีวะนึงยอมแล้ว
<laughs> เกือบ
ยอมเลย
เออ
เกือบทุกอำเภอครับ
เมื่อที่เราเห็นน้องๆที่กำลังหนังทำกระทงอยู่
เออ
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยค่ะเดี๋ยวเราคุยกับน้องเขาจะคิดไหมพี่เบาเกลียง
อ่าสวัสดีค่ะ
แหลงใต้ได้ไหมคะ
เน่งตายได้ไหม เน่งได้โอ
อ่าได้ค่ะน้องอะไรคะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
้
หน่วยชื่อพลอยนะคะ
เนยชื่อมาปรางค่ะ
เป็นวิชาอะไรครับเรียนสาขาแผนกอะไรครับ
แผนกอะไรกันคะ
แผนกคหกรรมศาสตร์ค่ะ
คากรรมศาสตร์ทางครูนะ
อ๋อซึ่งเนี่ยที่น้องกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะเป็นกระทงที่พี่อ้อมเพ่นก็คือไม่ได้ว่าทำมาจากใบตองอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือตอนที่ไอเทนเนยร่างสาธิตอยู่เนี่ยค่ะจะเป็นมะละกอกับใบมะม่วงค่ะซึ่งแบบ
มะละกอกับใบมะม่วงที่เราเห็นเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นใบตองนะไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะอันไหนหน่อยชี้ได้เลยชี้เลยหน่อย
อันนี้จะเป็นจะใบมะม่วงค่ะ
ใบมะม่วงอันไหน
อืม
อันนี้เลยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าที่ เห็นใบเกี้ยวๆอ่อนๆเนี่ยครับใช้อะไรครับ
ไอ้นี่จะเป็นผ้าค่ะไว้สำหรับใช่ค่ะ
มีผ้าด้วย อ่า
โอ้นี่ลอยได้จริงไหมลอยได้จริงไหม
มี
อันนี้ตั้งโชว์
ตัง
อันนั้น
ค่ะ
โช
สวยงาม
อ๋ออ่ะอัน
ใช่ค่ะ
โชว์
นี้ผ้านะครับ
สวยงามค่ะ
อีกอันหนึ่งครับอีกอันที่เป็นเขี้ยวอ่อนกับเขี้ยวอ่อนนี่ใช้อะไรทำครับ
อันนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นใบตองอันนี้ใบตองเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
มันมีอะไรนะเขาเรียกเอาเปลือกสโหนอะไรเนี่ยมา
อ๋อเปลือกสโนจะเป็นต้นสโนค่ะ
ตอนสโน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราต้องไปเอาช่วงไหนของมันมาครับ
ลำต้นของมันนะคะซึ่งเราจะมาเขาจะเอาเลาะเป็นแพร่นะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อนี่หลายคนอาจจะ บอกว่าทำแต่ใบตองนะครับท่านพ่อผมขออนุญาตนะ
อืม
ครับ
อันนี้ผมสอบถามมาแล้วผมตอนนี้คิดว่าเป็นดินเหนียวที่เคี้ยวๆที่อยู่ในกลีบเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในกลีบเนี่ยเป็นเปลือกสโนดูจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
ที่น้องๆก็คิดเข้ามาประยุกต์นะครับมาทำกระทงไม่ใช่จำเป็นจะไปต้อง
ซี่เขี้ยวนี่คือน้องเขายอมซี่ด้วยใช่ไหม
ยอมซี่ค่ะ
อ๋อกรรมวิธีมันละเอียดขนาดไหนว่าจะได้มาพับพันเนียต้องเอาไปยอมซี่อะไรกันก่อน
อ่า ส่วนกลีบเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นกลีบของ
นอกจาก
ดอกรัก
ใช่ค่ะ
กระเซ้งกับดอกรักมีซี่แช่กต้องมาเบ้งเป็นแช่กแล้วมาเรียงไหม
ต้องมานั่งเด็ดทีละกลีบค่ะ
โอ้โห
นี่ทำนานไหมกระทงอันนี้
ก็ประมาณหนึ่งวันค่ะ
พี่อ้อมก็คิดดูว่า
ฮะ วันเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
เฉพาะไอเนี่ยไอที่เป็นมาลัยที่ครอบเนี่ยต้องเอาดอกรักมาชี้ก็เป็นเช็คเช็คเช็คสี่เช็คกันนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วมาจัดเรียงไหมใช่ไหมกันนุย
ใช่ค่ะ
ละเอียดมากๆครับ
ตอนแรกนึกว่าทำไล่วันไปบอกเกลียงน้องบอกวันเดียว
ไป ครับ
วันเดียว
นี่แอบถามนิดนึงเมื่อกี้พ่ออบอกว่าน้องๆเขาจะมีการส่งประกวดกันใช่ไหมนี่น้องสองคนมีส่งประกวดไหมคะ
มีส่งประกวดของเซ็นทรัลค่ะ
อ่
อ๋อ ไปถูกเวทีนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราต้องทำไปล่วงหน้าก่อนไหมหรือว่าทำที่นู่นเลยคะ
อ่า
เป็นส่งไปประกวดลงหน้าค่ะ
อ่า
อ๋อซึ่งอีกคนนึง
เข้าไอโวตด้วยค่ะ
เซ็นทรัลเหมือนกันนะคะลูก
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งก็รอพ้นต่อเช้าเนาะ
อ๋อนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในสาขาวิชาของเรานี่ก็ส่งกันทัวนะ
อืม อืม
โอ้โหเนี่ยมีอะไรพิเศษไหมครับปีนี้ที่เราทำน้องเนื้อจะปีก่อนๆที่ทำมาเนี่ยคิดว่าอะไรพิเศษมั้งปีนี้ที่ทำ
ที่เราออกแบบมา
กระทง
ปีนี้ก็ มีการส่งไอสร้างสรรค์กับสวยงามค่ะ
อ่า
อ่าส่งซ่องประเภทเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าค่อนข้างจะเน้นวัสดุที่เป็นธรรมชาติมาก
ใช่ค่ะ
มากเลยนะครับแล้ววัสดุที่ไม่เข้ามาใช้แทนใบตองด้วย
ใช่ค่ะก็คือนี่เมื่อที่หนูกำลังทำก็เป็นมะละกอค่ะเป็นสร้างสรรค์แบบ
อืม
เอามาทำให้ สวยงามอะค่ะ
อืมนะครับโอ้โหนี่ต้องบอก
อืม แกงมากเลย
อ่า
ขอให้ได้รางวัลในการประกาศพ้นต่อเช้านี้
อ่า ฟังเลยชื่นใจนะครับท่านพ่อนะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ผมเห็นฝีมือแล้วเนี่ยแค่ดูข้างหน้า
อืม
<laughs>
เราเนี่ยก็โอ้โหเนี่ยแค่กลีบแค่ความประณีตเหมือนท่านพ่อว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้อาชีวะเราเองกับเรื่องพวกนี้เราไม่เคยทิ้งเลยไหมครับ
อืม
มันทิ้งไม่ได้ครับ
อืมอืม
เพราะว่าศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ของประเทศชาติ
อืม
มันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
อืม
ที่ผ่าน กระบวนการกลั่นกรองวิทยาวิธีปฏิบัติของคนโบราณจนมาถึงรุ่นเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยในฐานะที่ อาชีวะสุราษฎร์เนี่ยจัดการเรียนการสอนในศาสตร์นี้
อืม
ก็ต้องทำหน้าที่สืบสาน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะ ช่วงเทศกาลนะครับนะ ไอ้ทุกเวทีที่มีการประกวดหัตถศิลป์หัตถกรรมทั้งในประเทศต่างประเทศเราไปหมดนะ
ค่ะ
เราก็ผมก็ส่งเสริมเด็กวิไลก็ส่งเสริมเด็กให้ไป
อืม
อืม
ทั้งไม่ว่าเป็นจีนเป็นสิงคโปร์เป็นมาเลเซียอะไรเราไป
ครับ
ค่ะ
หมด
เราเห็นตั้งแต่นู้นแล้วผู้นั้นเกสลักหนำแข้งนี่เรายัง
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้รางวัลรับโลกมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อืมแต่นี่เราทราบว่าลอยกระทงปีนี้นี่อาชีวศึกษาของเรารวมขบวนแห่กระทงกันนะคะท่านผอพันธุ์พืชมาคะตรงนี้
ครับครับผม คือจริงๆทุกปีเนี่ยเราก็รวมกระบวนแห่อยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
การรวมกระบวนแห่ก็เป็นการอนุรักษ์แบบหนึ่งในมิติที่
อืม
ค่ะ
นอกเหนือจากการลอยกระทง แต่ว่าเป็นเรื่องของการเสริมหรือสนับสนุนของกิจกรรมงานลอยกระทงแต่ปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าปีนี้เป็นปี จะเริ่มจะล่อง72 พรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นขบวนในการ
ค่ะ
ลอยกระทงปีนี้ขบวนแรก ทางเทศบาลเขาบอกว่าจะขอความร่วมมือ20 คน
ค่ะ
อืม
ในการได้ขบวนแต่ผมจัดไป120 คน
โอ้ ไม่รู้กี่เท้าที่ข้อไป
<laughs> ผมจัดไป120
กะ
คน
กะ
ค่ะ
ถึงขบวนหน้าขบวนแดงนี่เป็นขบวนเทิดพระเกียรติ
กะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของ
ค่ะ
และอายุ72 พรรษา
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นก็เป็นกระบวนของการ ส่งเสริมการใช้ผ้าไทย
อืม
แล้วก็ เรื่องของการอนุรักษ์การแสดงที่เป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้ ในหลายๆการแสดงเช่นตะลิติปัตถึง
ครับ อืม
ตะลีที่ปัดไปที่ปากไหนไปที่ไหนพอเห็นเขาก็รู้ว่าอันนี้เป็นคนใต้แน่
คนตายแน่
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ขบวนกองยาว
อืม
อืม
โชว์กองยาวอะไรแบบนี้ถึง
ครับผม
เป็นเทศกาล
อืม
อ่า
เพราะนั้นปีนี้ก็เป็นกระบวนที่พิเศษมากใช่
ครับ
คนก็เยอะ
ค่ะ
พอพูดถึงตรงนี้ผมขอขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะ
อืม
เพราะว่า งบประมาณที่วิไลมีเนี่ยมันไม่พอ
ค่ะ
ผมเนี่ยต้องขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกคนเลยเพราะว่า
สละกันนะ
เขาช่วยผมเต็มที่นะเรื่องการแต่งกายเด็กได้เนี่ยเขารับผิดชอบให้
อืม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะขบวนเทิดพระเกียรติตรงแต่งกายให้สมพระเกียรติ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเยอะมาก
ครับผม
นะครับ
อ่ะสุดท้ายให้ท่านพ่อได้เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะได้มาเที่ยวงานลอยกระทงและที่สำคัญคือช่วยเชียร์ช่วยชมกระทงของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ
ครับเพราะมาก็ต้องขอเชิญชวน พี่น้องชาวสุราษฎร์นะครับแล้วก็
ครับ
อาจจะเป็นชาวจังหวัดใกล้เคียงด้วยก็ได้นะครับก็มา เที่ยวสุราษฎร์ธานี
ครับ
เราเป็นเมืองท่องเที่ยว เรามีการลอยกระทง ในสายน้ำหรือแม่น้ำที่ยาวที่สุดในภาคใต้
อืม ครับ
ก็คือแม่น้ำตาปี
ครับ
แม่น้ำตาปีก็เป็นแม่น้ำแห่งชีวิตของคนใต้เนาะ
อ่า
ล่อเลี้ยงคนไล่จังหวัดรวมถึงคนสุราษฎร์นี่พอมันยาวทั้ง200 ว่าโล
ครับ
นะครับพอก็เชิญชวนนะครับแล้วก็มีกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์หรือความสนุกสนานในเชิง ของ ศิลปะ
อืม
นะครับจากหลายๆหน่วยงานไม่ใช่เฉพาะของอาชีวะสุราษฎร์
ครับ
พี่น้องในชุมชนไล่เขาก็มารวมก็สนุกสนานกัน
ค่ะ
ก็เป็นการ รวมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย นะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ผมวันนี้แหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.พงศักดิ์หนุ่ยเจริญครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับท่านผอครับขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
มากครับ
ดีครับ
น้องๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับลุงครับขอบคุณครับ